ขอคารวะนายกเด้อ บ่ได้แนะนำคนเล่นการมัน <laughs> จะมาจับเด้อ บอกเรียกถือมาจับผู้ข่าวบ่ได้ <laughs> เจ้าเฮ็ดมากกว่าก็ซื้อที่รัฐบาล
อืม
คันผู้ข่าวบ่ซื้อเจ้ารัฐบาลจะซื้อขายผู้ใด
อืม
เนาะ อันนี้บ่ผู้ข่าวบ่ได้แนะนำคน หาเล่นการมานั้นนายกก็ได้ <laughs> เจ้าเฮ็ดลอตเตอรี่ก็ได้สินำเจ้า เอามาเอาซ้ำนี้บ่
อืม
อย่ามาจับเด้อ ผู้ข่าวบ่ได้ถึงงวด ก็สิงวดแล้วรัฐบาลล่ะ รัฐบาลที่มาไม่เป็นของปลอมของจริง เรื่องวันนี้แล้ววันที่หนึ่งประสงค์ใจต้องบอก <laughs> ที่ใจแล้ววันที่หนึ่ง ตั้งตัวจะให้เพื่ออะไรไม่รู้ นะมันน่ายากแค่อันเลขสองตัวที่ช่วย นั่นว่ากัน
ครับ
ผู้ข่าวบอกเลยคนสองตัว แต่เวลารางวัลที่หนึ่งนี่หายากที่สุด
ครับ
แต่งวดนี้เจ้าที่ตัวใส่ เขาคือชื่อเราไปกันชื่อเราถือก็สิได้อยู่
ครับ
เนาะ
เออ
แล้วที่มีอยู่ของจริงมีอยู่ตัวเดียวของแท้มีเรียกเทียมแม่นบ่มีสามวัน
ครับ ครับ
ไปตกที่เนาะวนมาตกจังหวัดอุดรนี่
เออ
ให้ชื่อของเขาเสียเนี่ยอย่าส่งไปทั่วไหน
เออ
แต่ว่าเลขสองตัวของที่ช่วยถือว่า
ครับ
ได้สั่งเนอะครับบอก
อืม
เท่านี้ตัว
ครับ
นี่ขายไหมล่ะ
ครับ
แล้ววันที่แล้วมันสองตัวนี่มันหลายด้วย
เออ
เป็น ล้านล้านตัว
ว่า
เป็นล้านบ่ได้เลขสองตัว
ว่า
เมื่อว่าที่ล้านครบชาวคนชื่อถึง
ไอ้พ่อสั่งสีสันหยิบลอตเตอรี่ให้ลูกจักใบแหน่มักตัวใด
แล้วบ่มันสิหยุดมันสิดัง
ว่า
ไม่รู้ที่
ว่า
แล้วมันที่ เลขท้ายสองตัวเรื่องที่ไปเห็น
เออ
นี่กองเออยู่เรียกเดียวไปหยิบของเรา
เออ เออ
เมื่อนั้นมา เอาเรื่องมาพร้อมไหมล่ะ
ครับ
หยิบบ่รถพะนะพอก็บ่กล้าหลาย
เออ
เลขท้ายสองตัวหยิบบ่ใช่นี่บ่ก็บ่อยาก
เออ
หยิบดอกของมัน มันสิเสียเกียรติเนาะ
เออ
นั่นบ่ นี่เลขท้ายสองตัวก็เจ็บไม่เลยแต่ว่ามันจึงหายาก
ครับ
แม่นบ่
ครับ
นายกมันก็ ผู้ขาเนี่ยบ่ได้สอนคนเล่นหวยเล่นเบอร์หรอก ผู้เพิ่นบ่เคยถือเพิ่นอยากได้
ครับ
แต่ว่าผู้ขาบอกถือทุกงวดแม่นบ่
ครับ
เท่านี้แล้ว ที่ตัวฉันเนี่ย
อืม มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะแม่ วันที่10บ่
บอกที่ทุกงวดแล้ววันที่หนึ่งแล้วเรียกชายสองตัวมุดเลี้ยวไปเห็นอยู่นี่เขาบอกเอา
มื้อนี้วันที่
เขาไปหยิบให้หรอก
มื้อนี้วันที่10บ่
แล้ววันที่หนึ่งที่มันหายากหลาย
โอ้ยอีก2มื้อพุ่นตัวนี้ได้ถ่ายอีก2 มื้อผมก็สิได้เลข
แล้ววันที่หนึ่งก็มีเราที่บอกวันที่หนึ่งแต่ที่ตัวกำเภอได้จังบ่ได้ก็ไม่รู้
ครับ บ่
แต่ที่ไปตัวกำเภอได้จังมีแท้ๆแล้ววันที่หนึ่งสามรางวัลพุ่นล่ะ
ครับ
แล้ววันแท้
ครับ
แล้ววันเทียมอีกสองแม่นบ่
ครับครับ
ผู้ข่าวบอกชื่อเลขรัฐบาล เข้าใจไหม
จ้า
อันเลขท้ายต้องถูกของที่ช่วย ที่มือนี่ก็ได้ เอาละซึ่งบ่ เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
แล้ววันที่หนึ่งมันนานยาก อย่าให้บ่หลอนเลยบ่
บ่แม่นในประกอบ
มันได้ประกอบ
อืม
กล้าขายบ่
อืม
อยากบ่ เด้อ
จ้า
กันบ่
ครับ
ได้
จะสิตัวสัมผัส แต่วันที่หนึ่งมันบ่มีหรอกแล้วบังแล้ว
ครับ
จังสิส่งเพื่อใด
อยู่ในนี่บ่มี
คันเรียกสายสองตัวหาเอาเพิ่มขี่ม้าก็ได้ เนาะ บ่เอาที่นี่ก็ได้ตรงนี้แหละอย่าว่าอย่าไปหาหยิบบ่ มันสิเสียเกียรติ
อืม
เลขสายสองตัวเหลือไปกองอีเลย
อืม ค่อยๆจะเอามือเดียวกันเขียนเนาะพ่อเนาะ
เอามือเดียวเขียนบ่มีดอกวันที่หนึ่งอ่ะอีหลี
ครับ
เราคือประมาทเนาะ แม่นบ่ล่ะถูกต้องไหม
ถูกต้อง
บ่
สามตัวเลขท้ายสามตัวมันที่บอก
ขอทานี่นะ
ใช่แล้ว
เฮ็ดไหมถ้ามุมปาก
ถูกทุกงวด ได้ยินบ่เนี่ย
ครับ
หูบ่มีวะ
อืม
ผิดคนเด้อ บอกเลขไปรักเลขอ่ะ บ่กล้าดอกบ่ ไม่บ่ได้ยินนี่บ่
อืม
บ่กล้าหรอก ได้ยินบ่
ได้ยินค่ะ
นี่ล่ะแล้วมันสิประกอบ มันมีหรอกมันสิ บอกถูกต้อง ที่เขาจะดิน เอารถไป ได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยินค่ะ
ปาโธ่70งวด80งวดบ่พลาดเคยมีบ่มนุษย์แหมเรียกไม่มาด้วยกันก็ฮู้ เดี๋ยวจะมันนอนอากลากมัดข้อหันมันมึงดอกมา
อืม
เรียกมันมาด้วยกันเงือดบ่ มัดก็สุดยอดอยู่นี่ โอ้ยคือปวดก็เลย เอาล่ะ จบ
อืม
มันก็
งวดนี้มั่นใจหลายไปเลยพองวดนี้
500 ล้านเปอร์เซ็นต์
งวดนี้500 ล้านเปอร์เซ็นต์
บ่รักไป
งวดนี้มั่นใจก็สูงวดอีก
มันนี้กันล่ะ
บ่
เมื่อวานเอารถที่เรียนมาหยิบบ่ซะหยิบบ่ซะล้อเรียกเขาแหมบ่เอา
ครับ อืม
บ่ให้ซื้อดอกพะนะ
อืม
บ่มันสิเสียศูนย์ลูกค้ากู
<chuckles>
เขาสิซื้อได้จังได๋บ่
อืม
ย่านจะบ่ขาย
เอาง่ายๆว่าลงทุนบ่หยิบฮอดลอตเตอรี่ย้านคนรู้
อย่างงู
ก่อนมื้อปล่อย
หยิบบ่รถอีพอหยิบบ่รถพอเพียค่าเพีย
อืม
สามคน เอามาหยิบบ่รถเดี๋ยวได้เสียบ่กล้าหยิบแล้วมันสิเสียลูกค้าเจ้าของ
ครับผม
แม่นบ่
โอ้สิเสีย VIP
หยิบไปแล้วเอาซะหยิบไปมันหยิบไป โอ้ยลูกค้ากูสิซื้อใส่ต่อไป
โอ้เปลี่ยนสั้น
เขาก็มีหัวกัน
ครับผมโอ้ ย้าน
ย่านลูกค้าซื้อบ่ได้
ย้านเสีย VIP เนาะพ่อเนาะ
จักแล้ว
เออ
เดียวไปเนี่ยเขาซื้อเลขห้องตัวละล้าน
อืม
เนี่ย เขาสามารถซื้อเลขห้องตัวละล้านก็ซื้อกันเข้าใจไหม ตัวละล้านมาซื้อเลขห้องมีขายไหมล่ะ บ่มี กล้าอยู่ กล้าแล้วไงเสียเงินล้านเนี่ยเขา เนาะ ไปคุย จริงๆ กล้าบ่ขายตัวละล้านเคยเชื่อ เรียกใครกล้าอยู่บ่ แต่ว่าให้เงินเขาเด้ ยังไม่ขี่กวงกันแม่
อืม
เจ้าจะได้เสียตึกกันก่อนเด้
อืม
นะจะไว้ ได้ยินบ่
ครับ
เคยซื้อตัวละล้านเรียกใคร กล้าอยู่บ่ เอาล่ะพ่อจบ เนาะล่ะ นี่มาหลอกขายเอาหลอกมันเสียพ่อตอน
ครับ
บ่เอา ไอ้พี่ว่า ไปยิบพี่พอบ่ให้ซื้อหรอกโอ้ยบ่เสียงัวเปลี่ยนลูกค้าก็ ต้องบ่หลายมันสิเสียงัวเขาเนี่ยมาหลอกเรียกเฮาตัว
อีพ่อก็ค่าสัจจะไว้อีหลีตัวนี้เนาะ
จะ
ให้ว่า บ่ยอมปล่อย
บ่ปล่อย
คันบ่ฮอดมื้อ
ตัวที่หูยังเคลียร์อยู่แต่ว่ามาเน้นก็กองมือนั่น
บ่
บอกเดียวเรียกวิ่งก็บอก
ครับ
เรียกวิ่งก็จะบอก วิ่งมาน้อยๆบาทนึงได้3 บาทหาซื้อของเที่ยวล้านนึงได้3 ล้านบ่เอา บ่เอาเรียกวิ่งนี่
อืมเลข
เรียกวิ่งนี่ไม่มี3ตัวบอกหน่วย10ถือวัด หน่วย10 มาร้อยถือ
อืม ครับ
ระวังเสียงัวก่อน เนาะ
เอาก็ถ้าปล่อยมื้อเดียวพุ่นล่ะพ่อ
เชี่ยวเก่งๆนะ
เออๆ
มันจะได้การเนาะ
อืม
นี่บ่
ค่ะ
โอเค แจ้งไปหูตา แจ้งแล้วบ่ ใช่บ่ หูตาคือที่แจ้งนั่นนะ สาธุเด้อผู้ข้าอุนุนายกเด้อที่เรียกรัฐบาล บ่ได้แนะนำคนเลยกลับมานั้นอย่ามาจับผู้ข้าเนาะอันนี้เป็นของเล่นกันม่วนกุบ
อืม
บ่ได้รู้เลยเล่นไม่ใช่ว่าจอมพ้นปอพ้นสลิดบ่ละเรื่องเรียกพวกนี้ ว่ามันเล่นทำไมแต่ก่อนมีเลข7ตัว8ตัวเดี๋ยวนี้ลดลง6ตัวข้างไงหน่วยสิบหมื่นแสนล้าน นับร้อยแล้วหน่วยสิบหมื่นแสน
อืม
เขาสลับเอานี่แล้ววันที่หนึ่งเขาบอกตัวไปเนี่ย สลับถือว่าแต่ว่าเขาบอกหน่วยสิบถือ ที่เขียนไปแล้ววันที่หนึ่งนี่น่ะชัดๆเลยล่ะ แต่ว่ามันหายากที่มันสิบอกอำเภอเดียวก็ไม่รู้ตำบลจังหวัดได้ไม่รู้ มันหายากแท้แล้ววันที่หนึ่งของแท้เนาะ แม่นบ่ใช่นี่ล่ะแล้ววันที่มี3วันแล้ววันแท้ แล้ววันใกล้เคียง2อัน
อืม
นั่นน่ะ มันหายากแท้ทองคำเนี่ย แต่ว่างวดนี้เจ้าจะไปอยู่อำเภอใดไม่รู้ คนเก็บขยะถือก็มีได้ล่ะ เพีย นางพยาบาลก็ถือ คนขอทานก็ถือ
อืม
เขาไปซื้อไปเดียวก็ถือแล้วที่แล้วที่ดวงไป
อืม
คุ้มที่เปลี่ยนสีที่ไม่ยากนะ6-7 ล้าน12 ล้าน ไปซื้อไปเดียวก็ถือนี่แหละแล้วที่หนึ่ง ผู้สาธุผู้ขามหนาผู้เห็น ที่วิเศษ
อืม
ที่ว่าเลขแค่2ตัว โอ้ยขี้มูละแม่ได้เลขถือมาไม่อยาก นี่ค่าสอง เอาทั้งหลังซื้อก็ได้ตัว แล้วก็แบบคน แล้วก็ เนี่ยยังสิแล้ว เอฟเอียงก่อนพี่ไล่
FC
เอฟซีสิ ไล่สิ บอกก็แบบมันจะเริ่มไปจิบลอตเตอรี่มันจะดังเนี่ย ที่พอหยิบหมดแล้วเพราะว่าใครจะมาซื้อใช่ เรียกว่าหล่อนไหน นั่นบ่ล่ะ ก็ปั่นกันที่ล่ะ แต่บอกก็ปั๊บ ดังชั่วอีกแล้ว บ่ซ้ำเลขตัวนี้โอ้ยแม่นบ่ล่ะ แม่นบ่ เนาะ ตัวนี้สิ
วันนี้วันที่10แล้วค่ะ
ฮะ
วันนี้วันที่10
จะได้ จะไปบอก เอาจะได้ซื้อ ไม่ใช่สองตัวเอามือเขียนไว้ก็ได้ เนาะ มีแต่เลขท้ายสองตัวก็นี่เอาไปขายเลย มันบ่เลี้ยงแต่เราบ่หยิบให้มัน ได้ตรงนี้เนี่ยตาสีตาสา ไม่ว่า มันด้วยลำกัน
ครับ
เต็มที่แล้วงวดเนี่ย เต็มที่ เต็มหมดบัญชีมันไม่มองเขาเดนมาร์กก็มี โทรมา เพราะเดนมาร์กสำคัญมากถึงเดนมาร์ก
โทรมาจากแต่ประเทศนอกก็มีบ่พ่อ
เอากันได้พอ
อืม
ได้หลายพันเนาะ
อืม
ทีนี้เสีย คือที่หัวใจรักเลขของฉันจะมาอีกเด้อชัดๆมัน
ครับ
ถ้าไปแล้วเถอะมันจะเสียศูนย์
ครับผมเอาวันที่12เนาะพ่อเนาะเช้าเนาะ
จะมาพร้อมกันหมดบอกเปี้ยตัวเดียวไปด้วย
ครับผม
ตัวนั้นเด่นตัวนี้เด่นที่บ่
ครับ
รัฐบาลจะสร้างเด้อชื่อเรียกเจ้าเนาะห่วย บ่ขายบ่ ไปขายยากพุ่นบ่มันคนบ่ซื้อใครจะไปซื้อ
ครับซื้อให้เปลี่ยนซื้อลักษณะใดพ่อ
ชื่อเรียกรัฐบาลชื่อของเราแล้ว
ซื้อของรัฐบาลนี่เนาะอืมนั่นเห็นบ่
ไปเรียนที่ทั่วมาเลย
อืม
ตำรวจจับ
อืม
เนี่ยตำรวจชื่อเรียกหวยใต้ดินครับ
อืม
มาหาจับบ่จับแตะปืน
เออ
ตามเห็นมาดิ
ครับ
แล้วเขารู้แล้วเนี่ย นี่สิ ลงไปมาสร้างมุขาเด้อ ซื้อของรัฐบาลเรียกก็ได้ คันว่าขายเอาไปแม่ไว้ก็ไม่ได้ขายหมดเสียแล้วงวดนี้เนาะ ซื้อได้รัฐบาลที่เนาะ น่าเป็นไรถูกต้องไหมนี่ที่พูดไป โลกนี้เขาจะสร้างเนาะ อธิบายฟังเรื่องเลข ชื่อเลขรัฐบาลที่มุสลิม ได้ยินบ่ แต่วันที่1ที่2ที่3ที่5ป้ามันละลายแต่พอได้ไปซื้อถือ ที่หาบ่นี่ อุ้ยเรียกทิพย์ตัวไปผสมผสานกันไปที่ไปซื้อตัวน้อยแม่เอ้ยถามดู
อืม
เรียกทิพย์ตัว ผสมผสานลักหนึ่งลักสองลักสี่ลักห้าลักแปดลักเก้าแล้วคือเรียนวันที่ห้าผู้ใดจะไปซื้อถือแก้วก็ได้ ผมบ่หมาซื้อ
อืม
เรียกว่าหลอนไหนต่อ
<laughs>
เนาะเท่านี้สิ
ครับ ครับ อ่ะตอนนี้เราพอเนาะ
สัมภาษณ์
ครับขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ